ต้องจับ ต้องจับ
จับเราไม่เท่ จับเราไม่เท่จ้า
เออโอเค อ่ะคุณพ่อเชิญได้เลย อ่ะอุ้มเหรออุ้มเหรอโอเค นี่จะลูกโป่งไหมฮะไอ้จิ้มหรอก ฮัลโหล มองไปที่น้องหน่อยได้ไหมครับหนึ่งจะ
ไอ้อาปากทำไมเนี่ย
ทำดีๆอ่ะอ่ะ ต้องจับ ต้องจับ
จับเราไม่เท่ จับเราไม่เท่จ้า
หนึ่งสองสามหนึ่ง
โอ้ยยิ้มหวานหน่อยดิยิ้มหวานหน่อยดิ
เท่ที่สุดไหนไหนแตกก็ได้แตก เออโอเค อ่ะคุณพ่อเชิญได้เลยอ่ะอุ้มเหรออุ้มเหรอโอเค นี่จะลูกโป่งไหมฮะไอ้จิ้มหรอก
อ้าปากทำไมแลบลิ้นทำไม
หนึ่งสอง ยิ้มแล้วหลอกก่อนยิ้มดีๆกันหนึ่งสองสาม ฮัลโหล มองไปที่น้องหน่อยได้ไหมครับหนึ่งจะ
ไอ้อาปากทำไมเนี่ย
ทำดีๆอ่ะอ่ะ ต้องจับ ต้องจับ
จับเราไม่เท่ จับเราไม่เท่จ้า
หนึ่งสองสามหนึ่ง
โอ้ยยิ้มหวานหน่อยดิยิ้มหวานหน่อยดิ
เท่ที่สุดไหนไหนแตกก็ได้แตก เออโอเค อ่ะคุณพ่อเชิญได้เลยอ่ะอุ้มเหรออุ้มเหรอโอเค นี่จะลูกโป่งไหมฮะไอ้จิ้มหรอก
อ้าปากทำไมแลบลิ้นทำไม
หนึ่งสอง ยิ้มแล้วหลอกก่อนยิ้มดีๆกันหนึ่งสองสาม ฮัลโหล มองไปที่น้องหน่อยได้ไหมครับหนึ่งจะ
ไอ้อาปากทำไมเนี่ย
ทำดีๆอ่ะอ่ะ